ลงทุนครั้งเดียวแต่มีรายได้ทุกวันขั้นต่ำวันละพันสูงสุดวันละหมื่นห้าโดยฉันเริ่มกลับมาคิดโอ้โหวันละหมื่นห้าถ้าขายก๋วยเตี๋ยวนะคะรายได้วันละหมื่นห้าเนี่ยต้องล้างชามจนมือเปื่อยเลยนะคะ แม่บ้านเราระเบิดลง ถ้วยชามอุปกรณ์การค้าขายของดิฉันแตกละเอียดหมดเลยค่ะ ตอนนี้ครอบครัวหนูกำลังจะแตกแยก เราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัว สามีจากเคยเป็นสามีที่น่ารักบรรยากาศเริ่มอึมครึมลูกอยู่ดีก็ไม่ไปโรงเรียน และแล้วก็มีปาฏิหาริย์นั้นเกิดขึ้นจริงๆค่ะเมื่อบอสประกาศโปรซ้ายห้าขวาห้าท่องเที่ยวเกาหลีค่ะ ท่านอย่าท้อค่ะ ตราบใดถ้าชามที่บ้านท่านยังไม่แตกสักใบ ท่านอย่าหยุดทำ Join and Coin ค่ะ
เธอผู้ไม่แพ้นะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณการสินีสิริโชติทวีสุขครับ
เพราะเกิดมาไม่สูงจึงต้องเขย่ง เพราะวันนี้รู้ตัวยังไม่เก่งจึงต้องขยัน แม้จะเจออุปสรรคมากมายก็ไม่หวั่น เพราะวันนี้มีฝันอันยิ่งใหญ่ต้องไปให้ถึงค่ะ กราบเรียนท่านประธาน ท่านคณะกรรมการบริหารคณะ เอ็ม ดี พี และท่านว่าที่มหาเศรษฐีทุกๆท่านในห้องนี้สวัสดีค่ะ ดิฉันการศินีสิริโชติทวีสุข ผู้เปิดโอกาสเข้าสู่ธุรกิจ Joy and Coin คือคุณอัญชลีสายแววภายใต้สายงาน President สายบัวเลี้ยงบำรุงในเครือทีวีกรุ๊ปค่ะ ดิฉันได้รู้จักกับธุรกิจ Joy and Coin จากการแนะนำของลูกค้า อดีตดิฉันเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ด มีความรู้แค่ป หก ประกอบธุรกิจก็คือขายก๋วยเตี๋ยว ไม่ใช่ร้านใหญ่โตอะไรนะคะเป็นร้านรถเข็นข้างถนน ก็ได้รู้จักกับ Joy and Coin จากลูกค้าที่มาทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้าน แนะนำให้รู้จักกับยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิง โดยฉันเองสนใจในเรื่องของสมุนไพรเพราะพี่เขยป่วยเป็นมะเร็งสงสารนะคะก็เลยซื้อสมุนไพรจีนให้กับพี่เขยไม่เคยมองเรื่องของธุรกิจไม่เคยมองเรื่องของงานเครือข่ายเพราะเรามั่นใจว่าอาชีพที่เราทำอยู่คืออาชีพที่ดีมั่นคงค้าขายมา ยี่สิบ กว่าปีเรามีเงินเข้ากระเป๋าทุกวันนับเงินสดทุกวัน จึงไม่เคยมองงานเครือข่าย หลายเดือนต่อมา President สายบัวได้มาทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้าน ได้บอกให้รู้จักว่าธุรกิจ Join and Coin เป็นอย่างไร และเรียกให้ดิฉันเข้าไปดูแผนการตลาดของบริษัท ตัวฉันเองแรกๆไม่สนใจ แต่หลายครั้งต่อมาก็รู้สึกรำคาญ ไปก็ได้ค่ะป้า เพราะว่าหนูรำคาญที่ป้ามาบ่อยเหลือเกิน แต่พอได้เข้ามาฟังเรื่องแผนการตลาด ของบริษัท เรามีความรู้สึกว่าเราตื่นเต้น มันมีด้วยเหรอ แผนการตลาดแบบเนี้ยเขาบอกว่ามันลงทุนแค่นิดเดียว ลงทุนครั้งเดียว แต่มีรายได้ทุกวัน ขั้นต่ำวันละพันสูงสุดวันละหมื่นห้า โดยฉันเริ่มกลับมาคิด โอ้โห วันละหมื่นห้า ถ้าขายก๋วยเตี๋ยวนะคะ รายได้วันละหมื่นห้าเนี่ยต้องล้างชามจนมือเปื่อยเลยนะคะ เราก็เลยมีความรู้สึกว่า มันมันเป็นไปได้แค่ไหน ก็เอามาคิด หนึ่ง ไม่ต้องลงทุนเยอะ สอง ลงทุนค้าขายที่ไหนก็ได้ไม่ต้องเลือกทำเล สาม ระบบเราไม่ต้องคิดเอง ถ้าคุณขยันทำรายได้เข้ากระเป๋าทุกวัน ตัวฉันรู้สึกว่าเราต้องรวยกับแผนการตลาดอันนี้แน่ๆนะคะ หลังจากนั้นได้ไปฟังวันแรกวันที่สองไปอีก จะไปศึกษาในเรื่องของรายได้ จะไปศึกษาในเรื่องของสินค้า ตัวเราเองเราต้องรู้เรื่องสินค้า ก็ไป สามวันสี่วันที่ฉันไปทุกวันนะคะ เสร็จแล้วมีอยู่วันหนึ่ง ลูกโทรมา แม่ขณะนั่งฟัง โอ พี พี อยู่ แผนการตลาดยังไม่จบ ลูกบอกว่าแม่บ้านเราระเบิดลง ตัวฉันคิดอยู่ในใจมันคืออะไร กลับมาที่บ้าน มาดูที่บ้านลูกบอกว่าแม่กลับมาดูเองกลับไปดูที่บ้าน ปรากฏว่า ถ้วยชามอุปกรณ์การค้าขายของดิฉัน แตกละเอียดหมดเลยค่ะ ดิฉันกำลังคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวของดิฉันทำไม โต๊ะเก้าอี้ถ้วยชามมันโดนทุบ มันคืออะไรรู้ไหมคะ สามีของดิฉันค่ะ สามีไม่เห็นด้วย เขาห้ามดิฉันตั้งแต่วันแรกว่าอย่าไปธุรกิจแบบนี้มันคือธุรกิจเลื่อนลอย มันคือธุรกิจที่ไม่มีอนาคต คุณจะไปทำไม คุณอย่าไป แต่เราคิดว่ามันดีเราจะไป ดิฉันเองได้ปรึกษากับเพเชนสายบัว ป้าหนูจะทำยังไง ตอนเนี้ยครอบครัวหนูกำลังจะแตกแยก เราเจ็บอะแต่เราทำอะไรไม่ได้ เราพูดเราเถียงเขาไม่ได้ เพราะเราไม่สามารถที่จะบอกสิ่งที่เรารู้มาให้เขาได้รู้ได้ เราได้แต่เก็บไว้ในใจ ความเป็นสามีภรรยาเริ่มไม่มีในครอบครัว บรรยากาศในครอบครัวเริ่มอยู่กันแบบอึมครึม ป้าบอกว่ามันมีคอร์สคอร์สหนึ่งหนูลองไปเรียนดูสิเผื่อหนูจะเดินได้ในธุรกิจ ป้าได้แนะนำให้ตัวฉันได้รู้จักกับคอร์ส พี แอล ซี ของท่านอาจารย์ท่านพิสิทธิ์ศรีบางค่ะ หลังจากได้เรียนคอร์ส พี แอล ซี ตัวฉันเองเริ่มเดินได้ในธุรกิจเริ่มรู้ว่าต้องทำแบบไหนเริ่มเดินเป็น แต่ปัญหาก็เกิดขึ้น ต่อมาลูกเริ่มเกเรไม่ไปโรงเรียน เราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัว สามีจากเคยเป็นสามีที่น่ารักบรรยากาศเริ่มอึมครึมลูกอยู่ดีก็ไม่ไปโรงเรียนเราไม่รู้สาเหตุตัวฉันเองไม่รู้สาเหตุมันคืออะไร ตีลูกค่ะว่าทำไมหนูไม่ไปโรงเรียนตีเขาด้วยความรุนแรงตีเขาด้วยความที่เราโมโหเด็กอ่ะเขาไม่พูดเพราะอะไร เขาก็ไม่บอกเรามันคืออะไรเราก็ไม่รู้ หลังจากวันนั้นที่ตีลูกเสร็จฉันก็ออกไปทำงานเหมือนเดิมกลับดึกเหมือนเดิม เย็นวันนั้นกลับมา โดยฉันรู้สึกว่าหัวใจแตกสลาย เพราะเหมือนได้ทำสิ่งที่มันรุนแรงที่สุดในชีวิตลงไป ลูกเขียนจดหมายวางไว้ที่โต๊ะหนังสือของเขาเป็นข้อความสั้นๆลูกบอกว่าแม่รู้ไหมว่าทำไมหนูถึงหยุด แม่รู้ไหมทำไมหนูถึงไม่ไปโรงเรียน แม่ตื่นตั้งแต่ตีสี่ออกไปขายของทุกวัน หนูตื่นมาหนูต้องไปโรงเรียน เย็นหนูกลับมาแม่ไปทำงานแม่ยังไม่กลับแม่กลับมาหนูก็นอนแล้ว แม่รู้ไหมถ้าหนูไม่หยุดเรียนแล้วหนูจะได้เจอแม่วันไหน แม่รู้ไหมตั้งแต่แม่ไปทำ Join and Coin หนูไม่เคยมีความสุข ชีวิตของพวกเราไม่ต้องมี Join and Coin ก็ได้ทำไมแม่ต้องทำ หนูเกลียด Join and Coin หนูไม่ชอบมันเลย สิ่งที่ลูกได้เขียนไว้ทำให้ฉันรู้สึกว่ามันคืออะไร ที่ฉันทำอะไรลงไป เรากำลังค้นหาสิ่งที่ดีที่สุดเข้ามาในชีวิต แต่ผลที่มันกลับมาคืออะไรสามีไม่เห็นด้วยความเป็นสามีภรรยาไม่เกิดขึ้นในครอบครัวเราระยะเวลาเป็นปีๆนอนห้องเดียวกันแต่ไม่ได้เป็นสามีภรรยากัน ลูกคือสิ่งที่เรารัก ลูกบอกว่า หนูเกลียดในสิ่งที่แม่ทำในขณะที่เราคิดว่าเราจะทำสิ่งที่ดีที่สุดเข้ามาในครอบครัวลูกเกลียดในสิ่งที่แม่ทำแล้วหนูจะเดินต่อไปยังไง ได้แต่คิดว่าปาฏิหาริย์อะไรสักอย่างมันต้องเกิดขึ้นกับครอบครัวเรา ต้องมีอะไรดีๆสักอย่างเกิดขึ้นกับครอบครัวเราตัวดิฉันได้แต่คิด และแล้วก็มีปาฏิหาริย์นั้นเกิดขึ้นจริงๆค่ะเมื่อบอสประกาศโปรซ้ายห้าขวาห้าท่องเที่ยวเกาหลีค่ะ ตัวดิฉันฮึดขึ้นมาสู้อีกครั้งหนึ่ง ดิฉันต้องให้ของขวัญของขวัญชิ้นสำคัญกับลูก คนอื่นทำแค่ซ้ายห้าขวาห้าแต่ตัวดิฉันทำซ้ายสิบห้าขวาสิบห้าค่ะ เพื่อที่จะให้ลูกสองคนไปเที่ยวต่างประเทศกับดิฉันด้วย แล้วดิฉันก็ทำสำเร็จ หลังจากนั้นเมื่อปลายปีห้าหก ดิฉันชวนสามีมาเที่ยวงานมอเตอร์โชว์ สามีบอกว่าจริงๆงานมอเตอร์โชว์มันคืองานของคนรวยใช่ไหมคะ คนจนเขาไม่มาหรอกค่ะ เพราะมันไม่ใช่ตลาดนัด แต่ดิฉันบอกว่าไปเถอะ ลองไปเดินที่ที่ที่คนรวยมันเดินดู เผื่อชีวิตเรามันจะดีขึ้น สามีมาเจอรถยี่ห้อหนึ่งจับรูปแล้วรูปอีก ตัวดิฉันมองว่า ป้าอยากได้จริงไหม เขาบอกเขาชอบเขาอยากได้ ถ้าป้าอยากได้จริงเราก็ซื้อสิ สามีบอกว่ามันคือรถหรูนะ เราแค่ขายก๋วยเตี๋ยวจะผ่อนไหวเหรอ ตัวดิฉันมี เอ ที เอ็ม อยู่หนึ่งใบ ซึ่งได้รับเงินจาก Joy and Coin แล้วไม่เคยเบิกให้สามีเอาไปเช็คว่าเงินในนี้พอซื้อรถคันนี้ไหม ปรากฏว่ามีเงินอยู่ในบัญชีนั้น กว่า หกแสนบาท แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวคนนี้ เบิกกด เอ ที เอ็ม ไม่เป็นค่ะ จึงไม่เคยหยิบ เอ ที เอ็ม ใบนั้นมากด และมอบ เอ ที เอ็ม ใบนั้นให้กับสามี ซื้อปาเจโร่ป้ายแดงเป็นของขวัญให้กับครอบครัวเราหนึ่งคันค่ะ หลังจากนั้น ลูกไปเที่ยวเกาหลี ลูกเริ่มรักในสิ่งที่แม่ทำลูกเริ่มเห็นด้วย วันไหนถ้าแม่อยู่บ้านลูกจะถามว่า แม่ทำไมวันนี้แม่ไม่ไปหาโก สามี อยู่บ้านก็จะคอยคีย์ e-wallet ให้ วันนี้เราออกไปทำงาน ได้โค้ดรหัสมาโทรหาสามีอยู่ที่บ้านคีย์ให้ ครอบครัวเราเริ่มกลับมามีความสุข เริ่มกลับมาเป็นครอบครัวที่น่ารัก สามปีที่ฉันอยู่กับ Joy and Coin ชีวิตแม่ค้าคนนี้ที่จบแค่ป หก เปลี่ยนไปเยอะ ระยะเวลาแค่สามปี ฉันเที่ยวต่างประเทศกับ Joy and Coin ถึงเจ็ดครั้ง ยังจะมีครั้งที่แปดครั้งที่เก้าคือจีนกับบาหลีรออยู่ค่ะ ซึ่งผ่านแน่นอนค่ะ และ เราได้ครอบครัวที่น่ารัก เราได้ลูกที่น่ารักกลับมา ได้สามีที่น่ารักกลับมา อยากกินอะไรก็ได้กิน ครอบครัวเริ่มกลับมาเป็นครอบครัว ปัจจุบัน ความสามีความเป็นสามีภรรยากลับมาแล้วนะคะ อยากจะบอกคนใหม่ทุกท่านในห้องนี้ว่า ถ้าท่านเจอปัญหาเหมือนอย่างที่ฉันเจอ ท่านอย่าท้อค่ะ ตราบใดถ้าชามที่บ้านท่านยังไม่แตกสักใบ ท่านอย่าหยุดทำ Joy and Coin ค่ะ ตราบใดถ้าฝาเครื่องซักผ้าท่านยังอยู่ครบ ตู้เย็นช่องชั้นวางของข้างในตู้เย็นมันยังไม่แตกสักชั้น ท่านอย่าหยุดค่ะ เพราะที่บ้านของดิฉันมันแตกหมดทุกชั้นเลยค่ะ Join and Coin ไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ เพราะตัวดิฉันเองมาจากคนไม่เคยทำเครือข่ายมาจากคนไม่มีประสบการณ์ และไม่มี upline เนื่องจากผู้แนะนำไม่ทำธุรกิจ แต่ Join and Coin มีระบบที่ดีรองรับ Join and Coin มีคอร์สฝึกอบรมที่ดี Join and Coin มีระบบที่จัดสรรไว้แล้วสำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย เหมือนอย่างตัวดิฉัน ที่นี่ระบบดีมากไม่แบ่งแยกสายงาน คุณเห็น President คนไหนเขาเก่ง เขารวย เดินเข้าไปเรียนกับเขาเลยค่ะ ตัวดิฉันก็เป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นที่นี่เรา Join and Coin เราใส่เลือดเดียวกันเรารักกัน เราไม่แบ่งแยกว่าใครคือใคร ตัวดิฉันเองในวันนั้น ได้มีโอกาสเข้าคอร์สของท่านอาจารย์ธรรมวิสิทธิ์ทำให้เดินงานเป็น และในวันนี้ยืนจับไมค์พูดแบบขาไม่สั่น ต้องขอขอบคุณคอร์ส Power Leader ค่ะ ท่านอาจารย์สุรดาและท่านอาจารย์พัฒพลอุตราชค่ะ ตัวดิฉันเองผ่านการอบรมคอร์สแล้วคอร์สเล่า จึงทำให้เกิดความชำนาญ จึงทำให้เกิดความคล่องในการทำงาน ที่สำคัญ โปรที่บอสประกาศซ้ายสามขวาสาม ถ้าไม่จำเป็นหรือติดอะไร ตัวดิฉันเองจะพยายามไปทุกครั้ง ตั้งแต่อยู่ Join and Coin อบรมกับบอสมาแล้วหกครั้ง ทุกครั้งที่อบรมซ้ายสามขวาสามกินหรูอยู่สบาย ตังอยู่ครบ ความรู้พอกพูน ทุกๆครั้งที่ไป กลับมารายได้เราก็เพิ่มทำให้ตัวฉันเองมั่นใจว่าไม่มีบริษัทไหนอีกแล้ว ที่จะดีเท่ากับ Join and Coin บริษัทที่เจ้าของบริษัท ลงมาสอนพวกเราเองทำให้พวกเราเก่ง แม่ค้าที่จบป หก คนนี้ ณ เวลานี้บอกได้คำเดียว ความรู้ของดิฉันไม่ได้อยู่แค่ป หก ค่ะ เพราะดิฉันมีครูใหญ่ที่ชื่อดรสมชายหัชรีละหาค่ะ เพราะฉะนั้นอยากจะฝากคนใหม่ทุกท่าน ไม่ว่าท่านจะผ่านอะไรมา ไม่ว่าท่านจะเคยทำเครือข่ายหรือไม่ ไม่ว่าท่านจะจบความรู้อะไร หรือท่านจะเจอกับสิ่งเลวร้ายแค่ไหน ดิฉันขอบอกเลย ดูดิฉันเป็นตัวอย่าง และจะเป็นกำลังใจกับคนใหม่ทุกๆท่าน ขอเพียงอย่างเดียวว่าท่านอย่าท้อตราบใดที่ท่านอยู่ Join and Coin อยู่กับท่านประธานของเราอยู่กับดรสมชาย ขอให้ท่านขยันมุ่งมั่น ความสำเร็จเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ และตัวฉันเองก็มั่นใจในวันนี้ดิฉันสำเร็จเพียงแค่ก้าวแรก และดิฉันจะเดินต่อไป ทุกๆก้าวจนถึงเส้นชัยที่เราตั้งเอาไว้แล้วพบกันกับทุกๆท่านบนความสำเร็จบนแผนทวินเน็ตเวิร์กค่ะ ก็ฝากกับคนใหม่นะคะอย่าท้อค่ะทุกท่านทำได้ตัวฉันเองเป็นแม่ค้าคนหนึ่ง ก็เป็นคนธรรมดา ก็ทำได้ขอเพียงอย่างเดียวเรามุ่งมั่น เรารักในสิ่งที่เราทำ ท่านที่กำลังคิดว่าจะก้าวต่อหรือจะถอยดีตัวฉันอยากฝากบอกว่า ท่านกลับไปคิดอีกครั้งหนึ่ง ท่านรักครอบครัวท่านไหม ท่านรักคนที่อยู่ข้างหลังท่านไหม ชีวิตที่เหลืออยู่เราคิดว่าเราจะทำเพื่อใคร ตรงนี้ค่ะสำคัญคือสิ่งที่ทำให้ท่านสู้ได้และสู้จนถึงทุกวันนี้ แล้วพบกันที่ความสำเร็จ บน แผนทวินเน็ตเวิร์ก President แผนทวินเน็ตเวิร์กค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับ